เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความกลัวกระจายเดี๋ยวกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ โดนไข่ย้ำตายนานานากูแปลงร่างได้ลานานาหมาป่าเดียวดายสายสายสาย หยีหยีหยีโดนกัดเกือบตายลายลายลายมึงนี่ไม่ได้นายนายนายหมาป่าเดียวดายลายสายสายเออเอออู้